สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผมมื้อนี้ได้ปลาดุก ครับ ได้ปลาดุกมา เขาสีปิ้งกินกับตำบักทั่วครับมื้อนี้ ตอนเช้าๆ กำลังเตรียมร้านครับ ร้านปุ้ยลาบยโสครับผมซุ้มประตูแก่งคอยครับเปิดให้บริการนะครับผม กำลังเตรียมร้านครับรอบเช้าครับผม มาครับ ปลาดุกเขาแล่ไว้เรียบร้อยเขาสิมา ปิ้ง อบเกลือปิ้ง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 หรือยังเขาเรียกปิ้งหรือยัง ฮะตากล้อง ย่างหรือปิ้ง
ย่าง
ย่างเหรอไม่ใช่ปิ้งเหรอ บ้านพ่อเรียกปิ้งปลาปลาปิ้ง มา เกลือครับโรยเกลือครับผม นี่โรยไปเลย แล้วก็กลับด้าน อุ้ยไหลไหลมันไรมันไร อันนี้กับข้าวเช้าเรานะครับ บ่ได้เฮ็ดขายนะครับเฮ็ดกับข้าวเช้าครับ เพราะขายอย่างบ่ทัน นี่ ไปย่างกัน อันนี้ย่างปลาดุกอันนี้ย่างเนื้อย่างหมูให้ทีมงานดูดินี่ เนื้อย่างหมูย่างเรา
มาดูใส่นมด้วย
นี่ทายนมมีนมย่างวันนี้มีนมเนื้อย่างด้วย สวยๆทั้งนั้นเลย นมสวยๆกำลังเตรียมร้านไปน้ำครับ เตรียมร้านไปน้ำกับเตรียมของให้ลูกค้าไปน้ำลูกค้ามากกับขายเฮ็ดต้องกินไปน้ำครับยังหมูเจ้าครับ ปลาดุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมปลาดุกย่างเรา เดี๋ยวเราจะมาแบ่ง ลาบพร้อม ที่มีลาบปลาดุกน้ำครับมื้อนี้ ลาบปลาครับเรามี ข่าพร้อม ข่าอ่อนใส่น้ำมันจังหอม หั่นใบมะกรูดใส่น้ำครับมันจังหอมครับข่าก็ใบมะกรูด เอาแบบมุนจังหน่อย กะกับปลาที่เขาสับไปครับเดี๋ยว ใส่ไปเลยเนาะ ปลาดุกสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่ข่าใส่ใบมะกรูดเรียบร้อยครับวิธีปรุงเลยพ่อนำเลยครับ
เทใส่ครก
ตามอีกวะ
ตำเลยกัน
เครื่องปรุงลง
ข้าวคั่ว พริก ก็ผงนัว
หอม
หอมแดงหอมแขก สาระแหน่
น้ำต้ม
อันนี้ น้ำปลาร้าต้มว่ะ
ปลาร้าต้ม
ครับลาบน้ำอจอครับมื้อนี้บ่แม่นลาบแห้งครับลาบคือจัง อยู่น้ำบ้านเฮาเนาะ
ลาบแบบโบราณเลย
ถ้าลาบ มันสิมีลาบแบบเส้นน้ำก็ลาบแห้งเนาะ นี่ แล้วเราบ่ซ้ำนี่
เดี๋ยว
โอ้แซ่บเราบ่
โอ้ย
โอ้ยว่าบ่ได้ซิมอยู่ <laughs> ซิมมึงดูซิมมึงดู หาตัวกันไม่ค่อยได้ซิมอยู่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแซ่บแท้มา
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยมา
ตักใส่ถ้วยเลย
ตักใส่ถ้วยเลยครับ
นั่นมันมาสิเนี่ย
แล้วจ่อยเนาะ
เดี๋ยว
หามานี่
เตรียมเสิร์ฟ
โอเค ลาบปลาดุก น้ำเอาเจาะ ครับผม ถึงเวลาตำถั่วนะโดยแม่ค้าคนสวยของร้านเขา ตำถั่วครับ ร้านเขาก็มีหลายตำเลยพี่น้อง ตำตัวตำปูปลาร้าตำป่าตำกุ้งสดตำหมูยอตำหน่อไม้หลายๆตำเลยครับเมนูหลากหลายอยู่ครับ เมื่อนี้จะให้ไปบ้านตำ กินกับปิ้งปลาดุกนะ
ตำทั่วแซ่บๆจ้า ตำบ่ทันได้แล้วแซ่บไว้ก่อนและล่ะ
<laughs> เดี๋ยวหลายมีที่บาดมือ
ฟ้าวฟ้าวหิวข้าว
เอานัวๆเค็มๆอันนัวๆเค็มๆมันเดียวกันวะ
เค็มๆจ้า
เอานัวๆเปรี้ยวๆแล้วก็ตัดหวานจังหน่อยนะครับเผ็ดเผ็ดจังหน่อย น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าของผมต้มเองกับมือครับไม่ต้องห่วงครับร้านผมปลาร้าต้มอย่างดี เสียดายบ่มีปูนาเนาะช่วงนี้หาปูนาบ่ได้ครับ
แต่ทางร้านเราก็ใช้ปูเค็มแทนนะจ๊ะ
เนี่ย ปูเค็ม
ใส่ไปเลยจ้า
ได้หรอ
เร็วๆ
ขอชิมนะ สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บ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 ข้าวเช้าวันนี้ตำบักทั่วปิ้งปลาดุกครับ งาลวกดอกแค่บอกเขาเอ่ยยังไง ลาบปลา
หนึ่งเฮ็ด
หนึ่งเฮ็ดแก้วปลาแดกครับผมแอบมีไข่หังๆจักหน่อย ข้าวเช้าครับผม
พาไปหาหมออีกไหม
ทางบ้านเด้อใน
ร้านนั้นเกิดน้ำมัน
จำเจียว
เอออย่าไปเกิดบ้านหมองลมเด้อน้ำท่วมหมองที่สูงสูง
จำเจียวปลาแดก
เลยอ่ะ พักกับเขาไป
แซ่บ
เรือไปบ้าน เรือ
ใช้ดอกมันมักครับ
ลาบปลาดุกครับ ในการ ดอกแค่ จำเจ้า
งาเดียวด้วยเนี่ยนะ
สุดยอด
งาหน่อยๆ กินบ่
มีไหมแสบไอ้ นี่ไหมหนึ่งเฮ็ดใส่กับแจ่วปลาแดกนะ สุดยอด ได้ปะ
มามา แซ่บๆ กินกัน
เราปิ้งปลาดุกนะปิ้งปลาดุก คุยกับตำทั่ว สุดยอดครับ มาครับพี่น้องมาดิขออนุญาตนะครับว่าขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับแบบเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่คลิปหน้าต่อไปค่อยว่ากันที่ครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย